วิชาต่อไปเรียนอะไรวะ ก็วิชาที่โคตรไร้ประโยชน์เลยไง
ขอต้อนรับสู่วิชาเวทมนต์ศาสตร์
วิชาเวทมนต์งั้นเหรอ ตื่นเต้นจัง เชื่อกูดิ มันไม่ได้สนุกขนาดนั้น
ดูเหมือนว่าในห้องเรียนนี้จะมีนักเรียนใหม่สองคนที่ยังไม่เคยผ่านวิชาของฉันมาก่อน และเผื่อว่าพวกเธอจะมีพลังเวทแฝงอยู่ เราจะมาทดสอบกัน สมศักดิ์ แบงค์ออกมาหน้าชั้นเรียน
เอาล่ะทุกคน วันนี้จะมาเรียนวิชาพละกำลังกัน ด้านหน้าของพวกเธอคือเครื่องวัดพลัง พวกเธอจะต้องชกไปที่กำแพงนี้คนละที แล้วกำแพงมันจะบอกพละกำลังของพวกเธอว่าอยู่ในระดับไหน ลูกเจี๊ยบ พละกำลังระดับนี้ แม้แต่เด็กทารกก็ยังทำได้ สูงขึ้นมาเป็นระดับกระต่าย เป็นแรงของเด็กน้อยหัดเดิน ครูเชื่อว่าในห้องนี้คงไม่มีใครอยู่ในระดับนี้หรอกนะ ต่อมาระดับกวาง เป็นแรงของระดับเด็กผู้หญิง และที่ครูหวังว่าพวกเธอจะทำได้ คือระดับม้า เป็นระดับของชายผู้แข็งแกร่ง และสูงขึ้นไป นี่คือระดับกอริลลา ต้องเป็นหนุ่มบึกกล้ามแน่นเท่านั้น ถึงจะมาระดับนี้ได้ และสุดท้ายระดับมังกร ไม่ต้องไปพูดถึงมัน เพราะว่าในโรงเรียนนี้ไม่มีใครทำได้อยู่แล้ว เอาล่ะพวกเธอจะต้องมีสมาธิ แล้วต่อยให้เต็มแรง เดี๋ยวครูจะทำให้ดู
เอ้ยนี่มันระดับกวางเองไม่ใช่เหรอครับ
ไม่เป็นไรนะครับคุณครู ระดับกวางก็ถือว่าเยอะมากแล้ว เป็นเด็กดีมากๆเลยนะไหมทอง กวางก็ถือว่าเยอะแล้วเนอะ เอาล่ะพวกเธอ เริ่มวัดพลังกันได้
การจะทดสอบว่าพวกเธอสองคนนั้นมีพลังเวทหรือไม่ มันก็ง่ายๆ แค่ถือไม้กายสิทธิ์ไว้ในมือ แล้วพูดตามครู คิโซโนโย หากเธอมีพลังเวท ประกายแสงสีฟ้าจะขึ้นที่ไม้กายสิทธิ์ของเธอ
คิโซโนโย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ต่อมาก็เธอ แบง
คิโซโอโม
คิโซโนโย
ฮิปโปโนโย
คิโซโนโย
คิดโบซังโก
เอาละไปนั่งที่ได้ ครูเองก็ไม่ได้คาดหวัง ว่าพวกเธอทั้งสองคนจะมีพลังเวทหรอกนะ ในมิติของเรามีเพียงกลุ่มคนแค่หยิบมือที่สามารถเข้าถึงพลังเวทได้ เพราะงั้น เธอไม่ต้องเสียใจไป เราจะมาเริ่มเรียนเกี่ยวกับสายเวทมนต์ทั้งเจ็ดกัน
งั้นแบบนี้กูก็ใช้เวทมนต์ไม่ได้อะดิ
ก็บอกแล้วไงว่ามันไร้ประโยชน์ จะเรียนไปทำไม ในเมื่อเราใช้เวทมนต์ไม่ได้
แล้วในห้องของเรา มีใครใช้เวทมนต์ได้บ้างไหม
มีแค่ไอ้มานิดคนเดียวที่ใช้ได้
มานิดเป็นพ่อมดงั้นเหรอ
ส่วนห้องสวนเห็นว่ามีอีกคนนึง ชื่อทุเรศหรืออะไรเนี่ยแหละ
มีแค่นั้นเองเหรอ ทำไมน้อยจัง
สายเวทมนต์ประเภทแรกที่พวกเธอต้องรู้คือสายผู้สำเร็จตำรา เป็นสายเวทมนต์ที่มีจำนวนเยอะสุดในเจ็ดอาณามิติ นักเวทพวกนี้จะเชี่ยวชาญเวทมนต์จากตำรา พวกเธอส่วนใหญ่คงรู้จักในชื่อพ่อมดหรือว่าวิสาทในบรรดาทุกสายเวททั้งเจ็ด สายเวทนี้คือสายเวทที่ไล่มนต์ได้เยอะที่สุด ต่อมาก็คือสายเวทผู้ใช้งานความตาย รู้จักกันในชื่อหมอผี หรือว่า necromancer นักเวทพวกนี้ส่วนใหญ่จะใช้เวทมนต์เกี่ยวกับพวกวิญญาณ ทั้งสร้างซอมบี้เข้าสิงร่าง หรือแม้แต่การกระชากวิญญาณ สายเวทมนต์ที่สามคือผู้เสพธรรมชาติ หรือว่าดูอิด พวกเธอคงไม่ได้เจอนักเวทประเภทนี้กันเท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่พวกเขาจะอาศัยอยู่ในป่า นักเวทพวกนี้จะอาศัยพลังแห่งธรรมชาติในการไล่เวทมนต์ทั้งควบคุมสัตว์ป่า ควบคุมรากไม้ หรือว่าหลบซ่อนในดิน
เฮ้ย มึง ไม่ตั้งใจเรียนเลยวะ หูกูก็ฟังอยู่
จอมเวทสายที่สี่ผู้รักษาศรัทธา หรือที่เรียกกันว่าคลีลิก นักเวทพวกนี้จะมีเวทมนต์ด้านการป้องกันและการรักษาที่แข็งแกร่งมาก ยกตัวอย่างคุณครูที่ห้องพยาบาลของเรา สายเวทมนต์ประเภทที่ห้าผู้รับใช้มนต์ดำหรือ warlock และโชคดีที่ในห้องเรียนของเรา มีนักเรียนอยู่คนหนึ่งที่เป็นสายเวทมนต์นี้
แต่ทำไมไม่เคยเห็นมานิดใช้เวทมนต์เลย
นักเวทสายนี้จะมีเวทมนต์รุนแรงที่สุดในทุกๆสายเวทมนต์
แบบนี้มานิดต้องเก่งมากๆแน่เลย ไว้ต้องขอให้โชว์เวทมนต์ให้ดูหน่อยแล้ว
แต่ผู้ใช้เวทมนต์สายนี้จะไล่มนต์ได้ก็ต่อเมื่อทำการบูชายัญเท่านั้น ยิ่งมนต์แข็งแกร่งเท่าใด ของที่ต้องใช้บูชายัญยิ่งมากเท่านั้น
เฮ้ย ต้องบูชายัญด้วยเหรอ ใช่ มึงพร้อมฆ่าแมวสักตัว เพื่อดูพลังเวทไหมเล่า ไม่เอาไม่เอา มานิดมันก็เป็นแบบนั้น มันเลยเหมือนเป็นคนที่ใช้พลังเวทไม่ได้ แบบนี้นี่เอง
เวทมนต์สายที่หก ผู้กลืนกินมังกร หรือ Dragon Slayer สายเวทมนต์สุดหายาก นักเวทส่วนน้อยมากๆ จะมีสายเวทมนต์นี้ เพราะการจะยืมพลังจากมังกร ว่ากันว่าเขาจะต้องกินหัวใจมังกรเข้าไป
กินหัวใจกันเลยเหรอ
และสายเวทมนต์ประเภทสุดท้าย คือสายเวทมนต์ที่หายากที่สุด ผู้ปฏิเสธเวทมนต์หรือ Anti-Mage สายเวทมนต์ลึกลับ รู้แต่ว่าสามารถทำให้นักเวทสายอื่นอ่อนแรงลงได้ ที่ครูเล่ามาทั้งหมดคงจะน่าเบื่อสำหรับพวกเธอ งั้นวันนี้ครูจะลองให้พวกเธอได้ใช้เวทมนต์กัน
เอาแต่ว่าเราใช้เวทมนต์กันไม่ได้นี่ครับ
พอดีว่าครูมีน้ำยาที่ทำให้พวกเธอไล่มนต์กันเล็กน้อยได้ มันคือน้ำยาเสริมพลังเวท ชื่อยังเป็นทางการว่า มานาซิโอ น้ำยานี้จะช่วยฟื้นฟูพลังเวทให้กับผู้ดื่ม แต่สำหรับพวกเธอที่ไม่มีเวทมนต์แล้วล่ะก็ น้ำยานี้จะทำให้พวกเธอไล่เวทมนต์ง่ายๆได้ แต่ขอเตือนเอาไว้ก่อน
เอา
ห้ามดื่มน้ำยานี้เกินหนึ่งขวดเด็ดขาด
แบบนี้ก็มันดีอย่างนี้ค่อยน่าเรียนหน่อย
ไม่งั้นตัวเธอได้ระเบิดแน่
ดีเลยจะได้ลองเป็นพ่อมดสักครั้ง คนต่อมา ไหมทอง มาลองชกได้เลย ได้เลยครับผม โอ้ ระดับกวาง นี่ระดับเดียวกับครูเลยนะเนี่ย
กระจอกสิ้นดีไหมทอง ต่อยได้แค่ระดับกวาง นี่มันแรงแบบเด็กผู้หญิงชัด
ๆ ในห้องนี้จะมีใครเก่งไปกว่านายแล้ว
ๆ เดี๋ยวฉันจะต่อยให้ถึงระดับมังกรให้ดู มาริสา เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมเธอดูกังวลจัง
อืม ก็นิดหน่อย
ไม่เป็นอะไรหรอก เธอแค่ชกไปให้สุดแรงก็พอแล้ว จะได้ระดับไหนมันก็ไม่สำคัญ เป็นยังไงเล่า เยอะที่สุดในห้องเลย
สุดยอดเลยฤทธิชัย สมกับเป็นชายชาตรี คนแข็งแรงระดับม้า
ไหนบอกจะต่อยให้ถึงระดับมังกรไง พูดมากเดี๋ยวก็ตบเขาร่วงซะ นี่มาริสา ครูเขาไม่ได้เก็บคะแนนซะหน่อย เธอต่อยได้แค่ไหนก็แค่นั้น
คนต่อมา พีชลกัต
ผมพิมพิพัฒน์ครับ
เอาเลย ต่อยให้สุดแรงไปเลย
ยังเก่งก็ระดับกวางอยู่แล้วเจ้านี่
เฮ้ย ไม่แน่นะ อาจจะได้ระดับม้าก็ได้
ใช่ บางทีเขาอาจจะแข็งแรงเท่านายเลยก็ได้นะ นั่นไง เห็นไหม ระดับม้าเหมือนกันเลย
<laughs> ดูเหมือนว่าจะมีคนแข็งแรงเท่านายนะเนี่ย
พูดมากเพราะตบฟันแตก
โอ้ สุดยอดไปเลยพิสกร นอกจากจะแข็งแรงเหมือนฤทธิชัยแล้ว เธอยังฉลาดด้วย
เอานี่ว่ากูโง่นี่
อย่าคิดมากเลยนะ ใครๆก็โง่กันได้ทั้งนั้น
เดี๋ยวก็ตบฟันร่วงอีกคนสมัยทอง
ต่อมามาริสา มาเลยไม่ต้องกลัว
ต่อยให้เต็มแรงไปเลยนะมาริสา
อะไรเนี่ย ระดับลูกเจี๊ยบเองเหรอ นี่วันๆเธอกินข้าวกินปลาบ้างไหมเนี่ยมาริสา หลังจากนี้เธอจะต้องออกกำลังกายให้มากกว่านี้เนาะ
มาริสา ทำไมเธอต่อยได้แค่นั้นล่ะ ฉันเห็นในห้องมีแต่ที่ยกน้ำหนักทั้งนั้นเลย มันเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะต่อยได้แค่นี้
นี่ นายอยากทำให้พิมพิพัฒน์เสียหน้าบ้างไหม คือว่าฉันมีของมาขายนะ
มีอะไร
มันคือน้ำหอมปวกเปียก ถ้าฉีดใส่ใครแล้ว คนนั้นจะอ่อนแอลงทันที
แกขายเท่าไหร่
เมื่อพวกเธอดื่มน้ำยากันจนหมดแล้ว ก็ท่องคาถาตามครู กันเลจันเต เป็นคาถาแรงโน้มถ่วง จะทำให้สิ่งของลอยได้ หากฝึกคาถานี้จนเชี่ยวชาญ จะสามารถทำให้ตัวเองลอยไปไหนก็ได้ เริ่มกันได้เลย
กันเลจันเต้ เฮ้ย มึง กูทำให้หินลอยได้แล้วว่ะ กันเลจันเต้ อะไรวะเนี่ย ไม่เห็นขยับเลยวะ กันเลจันเต้ กันเลจันเต้ เอ้ย กูท่องอะไรผิดปะเนี่ย
ดูเหมือนว่าท่านผู้ถ่ายทอดจะเรียกตัวครู พวกเธอฝึกกันไปก่อน
กันเลจันเต้ ทำไมมันไม่ได้วะ หรือว่ากูกินน้ำยาน้อยไป สงสัยต้องกินอีกขวด เฮ้ย มึง อย่าเลย นี่ภูวลิตไม่ได้ยินที่ครูบอกเหรอ เขาห้ามดื่มเกินหนึ่งขวด เอาบอกตอนไหนเนี่ย
ยื้อยื้อ ยื้อ
ภูวลิตกลายเป็นลูกโป่งไปแล้ว แย่แล้วแย่แล้ว ทำไงดีล่ะเนี่ย อุกะอุกะ อุกะอุกะ ไม่ได้หรอกอุกะอุกะผายปอดไม่ได้ช่วยอะไร ต้องดึงพลังเวทออกจากตัวภูวลิตเท่านั้น แล้วใครดึงพลังเวทได้บ้าง ฉันทำได้นะ มานิด งั้นช่วยหน่อย เดี๋ยวภูวลิตตัวแตกกันพอดี แต่ฉันต้องใช้เลือด เยอะเลย อะเอาเยอะแค่ไหน สักแก้วหนึ่งนะ นายทำอะไรเนี่ยสมศักดิ์ ก็นายบอกอยากได้เลือดไม่ใช่หรอ ฉันจะต้องช่วยภูวลิต โอ้ นายนี่เป็นคนดีจังเลยนะ โอ้ สมศักดิ์ งั้นเดี๋ยวช่วย อุกะอุกะ อุกะอุกะ ได้แล้ว เท่านี้ก็คงพอ คาถา
โอ้พลังเวท
ถ้าเจ้านั่นดมน้ำหอมปวกเปียกนี่ล่ะก็ ต่อให้เก่งยังไงก็สู้เราไม่ได้แน่ นี่ไอ้เจ้าเด็กใหม่ ดมนี่ไปซะ นี่นาย ฉีดอะไรใส่ฉันเนี่ย
นี่นาย อย่ามารังแกพีมพิพัฒน์นะ
นี่มันเรื่องของผู้ชาย เป็นแค่ผู้หญิง อย่าเข้ามายุ่ง เอาไปอีกที
ถ้านายรังแกเขาอีกฉันจะไปฟ้องครู
มาลิสา ออกไป ฉันไม่สนว่าเธอจะเป็นเพศอะไร หรือว่าเป็นคนชาติไหน แต่เข้ามายุ่งเรื่องชาวบ้านก็สมควรโดน ทำไมไอ้นี่ อยู่ๆก็น่ากลัวขึ้นมา แต่จะทำอะไรได้ เมื่อกี้ยังต่อยได้ลูกเจี๊ยบอยู่เลย ถ้าเธอยังไม่เข็ด ฉันตบเธออีกทีก็ยังได้
ระดับมังกร งั้นเหรอ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะมาริสา
เออคือว่าจริงๆแล้วฉันแรงเยอะมาก แต่ว่าพยายามเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับน่ะ
กะและเชียวว่าเธอจะต้องแข็งแรงมากๆ ทำไมเธอถึงมีพลังเยอะขนาดนั้น
ฉันเองก็ไม่รู้ เท่าที่จำได้ เกิดมาฉันก็มีพลังเยอะแบบนั้นเลย
แล้วทำไมต้องปิดบังมันล่ะ
พ่อฉันเคยบอกว่าหากบอกเรื่องนี้กับใครเดี๋ยวคนอื่นจะมองว่าฉันเป็นปีศาจ นายช่วย เก็บเรื่องนี้เป็นความลับได้ไหม
ได้สิ ฉันจะไม่บอกใครแน่นอน
ขอบคุณมึงมากเลยนะ ที่ยอมเสียเลือดเพื่อช่วยกูอะ
ไม่เป็นไร มึงสบายดีก็โอเคแล้ว
แต่สภาพมึงไม่โอเคเลยนะเนี่ย
อุงกะอุงกะหมัดหนักมาก
เดี๋ยวกูพาไปห้องพยาบาล
โปรดติดตามตอนต่อไป การ์ตูนตอนใหม่ๆ จะมาทุกวันศุกร์เวลาห้าโมงเย็น
กดติดตามกันไว้ด้วยนะ